อ่ะต่อไปนะเดี๋ยวมาดูรถตอนเดียวราคาไม่แพงมากผ่อนประมาณ ห้าพัน นะ
อ่า
นี่มีคอกแล้ว
โอ้ตอนเดียวผ่อนห้าพันพี่น้องผู้ใดถามหาอยู่เนาะ
อ่าล้อแม็กด้วย
โอ
เป็น วีโก้
้
วี เอ็น Turbo
ครับผม
นะยางเบาๆเด้อ
อ่า
มันลื่น
มาสี่หมื่นครับ
เออนะ
เออ
ฮะ
สิพ่อขายไปเจ้าสี่ห้ารถได้บ่ล่ะ
ไม่รู้ใครมาก่อนได้ก่อนอ่ะเออถ้าเกิดจองแล้วถ้าเกิดจองซ้ำมามีรถอีกเดี๋ยวเอามาให้อีก
อ่า ครับ
จองมาก่อน
เออ
จองคนที่สองอาจจะได้ก็ได้เพราะว่าคน
จองบัตรประชาชนใบเดียวนะไม่ใช่จองใช้เงินจอง
เพราะว่า คนแรกอาจจะไม่ผ่าน
เอามาบอกเป็นตานายเถอะเนาะ
อ่ะ เอากูก็พูดเรื่องจริง
อ่า
นะคนแรกเนี่ยบางทีหลอกกูเป็นเดือนไม่มาทำสัญญาทำสัญญาเสร็จไม่ผ่านโอ้โหขอระบายหน่อยนะไม่ได้ว่าลูกค้านะขอระบายสักนิดนึง
ไม่มา อ่าไปเปิด ฝากระโปรงมึงด้วยแหละครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่อยๆย่าง
เดี๋ยวมาสีมือนะยางดีๆนะ
เออ เอาเปิดเปิด ไม่แสนหกเองรถจะเบียร์มาสักสิบสามสิบห้าสิบห้ารถปีสิบห้า
โอ้เครื่องง่ามอยู่ได้ไอ้
เครื่องเป็นไงเครื่องเป็นไง
สวยสวยล้างทำความสะอาดก็กิบแล้วเนี่ย
เนี่ยหม้อเบรกยังใสกิ้งเลย
อืมฝากระโปรงฝากระโปรงเดิมเลย
หม้อหม้อน้ำนี่ไม่มีดัน
คานหน้าเดิมๆครับ
เออนะ
เพจเดิม
มีล้อแม็กให้ชุดหนึ่งจบ
ไม่เผาลอยใช่ไหมเผาเดิมนะ
ไม่เผาลอยเผาเดิมพอ
ผ่อนห้าพันครับพี่น้อง
ผ่อนห้าพันใครอยากได้ไปขนอะไรก็เอาไปนะห้าพัน
จ้ะ
อ่ะใครสนใจทักกันเข้ามาครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ
โคตรถูก